สวัสดีครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้สุคนครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วสำหรับตัวเลขครับของเจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะครับ ครับชุดนี้เพิ่นว่าฟันไปเลยครับ ฟันธงครับฟันธงชุดนี้ครับ ครับงวดที่แล้วหลุดไปครับ งวดที่แล้ววันที่13เนาะครับเนาะครับหลุดไป เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะครับ ครับงวดที่แล้วก็ได้รูดอยู่ครับ ได้วิ่งได้รูดเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับลาวพัฒนางวดวันที่13สิงหาก็เป็นวันพุธแหละครับ เลขรูดก็0กับ1แหละครับ เลขที่ออกก็19 1934เลขล่างก็เป็น19เนาะครับเนาะครับ1กับ0ก็เก่งไปที่0แหละครับ1085ครับอันนั้นเป็นเลขวินเนาะครับเนาะครับ จับคู่กับพี่02 50 80 1 10 15 16ครับ19บ่ฮอดเนาะครับเนาะครับเอาก็บ่เป็นหยังเฮ็ดจังใดบุญเฮ็ดมาได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฮอด15 16 1ครับ17 18 19ครับเหลือหลายอยู่ครับ เพราะว่าเลขเพิ่นฮอด1085อันนั้นเป็นเลขวินมาซ้ำนี่ก็ฮอดซ้ำนี่แหละครับบุญมีซ้ำนี่เนาะครับเนาะครับเอามาตอนมาฝากครับ ครับสำหรับเลข3ตัวก็หลุดไปครับ ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากเอามาให้เบิ่งครับ ค่ะว่าเพิ่นเป็นจังไดครับ สำหรับเลขวิ่งเลขลูดก็บ่เคยหลุดล่ะครับ ขอแต่ว่าวิ่งลูดเข้าก็ถือว่ามางามครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ แค่จับคู่บ่เข้าแค่นั้นเองครับ เพิ่นให้0กับ1 1ก็เป็นตัวรองอีกต่างหากครับ เก่งไปที่0พุ่นครับ เลขที่ออกก็1934ครับเอาหลุดก็หลุดไปครับ ก็ได้วิ่งอยู่ครับได้วิ่งครับวิ่งก็ได้วิ่งก็ได้อยู่ครับมาคือว่ากอดข้อกันมาเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลข ครับไปต่อครับเพิ่นส่งมาแล้วครับ ครับสำหรับเลขตัวเลขเจใหญ่ครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่นแหละครับ ครับอันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ลาวนี่ก็มีให้เบิ่งเป็นประจำเด้อครับเด้อครับ จันทร์พุธศุกร์เนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 15 มื้ออื่นก็เป็นของไทยเนาะครับเนาะครับ ติดตามไว้เด้อครับเด้อครับ สิงหาคมครับ สิงหาคม 68 เพราะว่าไทยว่าลาวครับ มีให้เบิ่งนะครับเนาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขเจ๊ใหญ่รูด เลขวิ่งเลขรูด เจ๊ใหญ่รูดไปที่ 8 ครับ 8 กับ 0 นะครับเด้อครับ 0 คือเก่าครับ อันนี้เป็นเลขวิน 0 8 2 3 0 8 2 3 2 3 ครับ เอา 2 3 4 ไปใส่ก็ได้ครับ 2 3 4 ครับ ครับ สำหรับตัวเลข 1 2 3 4 งามอยู่ครับ 0 8 กับ 0 ครับ เลขจับคู่ครับที่นี่ครับ จับคู่ 6 คู่ เพิ่นให้มา 6 คู่ 08 08 เพิ่นให้ 80 มานี่ครับ 04 04 05 05 50 กลับเอาครับ 82 82 84 85 ครับ มี 6 คู่ครับ ให้มา 6 คู่ครับ นี่เป็นตัวเลข เลข 2 ตัวครับ 2 ตัวบนล่างครับ ครับ สำหรับเลข 3 ตัว 2 หางครับ มา 2 หาง 8 5 0 8 4 0 ครับ แค่นี้ครับ เลข 3 ตัวบ่หลายครับ เลขก็ถือว่าบ่หลายเนาะครับเนาะครับ เลขน้อยๆ ของเจ๊ใหญ่ครับ ครับ เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ เมืองทอง ฉายาครับ ฉายาของเพิ่น เมืองทองครับ โลโก้ของเพิ่นก็งามอยู่ครับ เมืองทองครับ เขาเจ้าเล่นประจำแหละครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลข วันที่ 15 วันที่ 15 มื้อนี้แหละครับ เป็นเลขลาวนะครับเนาะ ครับ เลขลาว ลาวพัฒนา มื้อนี้เก่งไปที่ 0 นะครับเด้อครับ 0 คือเก่าเพิ่นว่าครับ เพิ่นบ่ถิ่ม 0 แล้ว อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ติด 0 ตลอด ครับ 08 ตัวกลุ่ม 05 สองกลุ่มครับ แต่ว่า 8 เพิ่นให้ตัวรองหมดครับ เป็นตัวรอง 85 84 82 85 84 82 รองครับ รองไว้ครับ เอา นี่เป็นตัวเลขครับ มาใหม่ๆ สดๆ ครับ ของเจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ ตัวเลขสวยๆ งามๆ ล่ะครับ ครับ วันที่ 15 เจ๊ใหญ่รูดไปที่ 8 กับ 0 ครับ 0823 0823 ครับ เพิ่นให้มาสี่โต สำหรับจับคู่กับ 08 จับคู่กับ 08 04 05 เนาะครับเนาะ ครับ เอา 82 84 85 ครับ 850 840 ครับ ใกล้ๆ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ บ่ไกลบ่ไกลเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ เด้อครับเด้อ ครับ เอามาต้อนมาฝากพ่อแม่ FC ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้อง FC ครับ โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ จับเอาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับ คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ